สวัสดีครับวันนี้ก็มาแนะนำเว็บหาเงินออนไลน์นะครับมีชื่อว่า SerpClix นะครับในส่วนของตัวนี้เนี่ยก็เป็นเว็บคลิกโฆษณานะ1คลิกเนี่ยจะได้อยู่ที่ 5 เซนต์นะครับ ก็ตามนี้ถอนขั้นต่ำก็คือ 4 ดอลลาร์นะครับแต่ก่อนเนี่ยถอนขั้นต่ำก็คือ 5 ดอลลาร์ตอนนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ จาก 5 ดอลลาร์ก็กลายเป็น 4 ดอลลาร์นะครับ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยจะจ่ายทุกวันที่ 1 ของเดือนนะครับ ก็ตามนี้ ในส่วนของวิธีการสมัครแล้วก็ วิธี การหาเงินนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างให้นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจวิธีการเล่นในมือถือนะ ผมลองทำแล้วมันไม่ได้นะครับถ้าใคร มีวิธีก็มาแนะนำหน่อย ตัวนี้เนี่ยผมก็โหลดมาละ ซึ่งลองทำดูแล้วมันก็ไม่ได้นะครับ ในส่วนของตัวนี้เนี่ย ถามว่าผมเล่นมา 2 เดือนเนี่ยก็ได้แค่28คลิกนะครับได้แค่1ดอลลาร์กับ40เซนต์อันนี้ได้จากเพื่อนๆนะครับได้มา2ดอลลาร์นะครับ คือจะถอนเนี่ย ก็คือต้องได้4ดอลลาร์นะ ในส่วนของคนที่สมัครต่อเรานะครับมันจะอยู่ แค่3เดือนนะครับแล้วมันก็จะหายไปนะก็ประมาณนี้ สำหรับการถอนเนี่ยถ้าเราไม่เชิญเพื่อนนะครับ จะถอนได้ก็คือ4ดอลลาร์ก็คือใช้ทั้งหมด80คลิกนะครับ20คลิกเท่ากับ1ดอลลาร์นะครับก็ตามนี้ ก็แล้วแต่ว่ามันจะเข้ามาบ่อยแค่นั้นนะครับสำหรับโฆษณาของผมเนี่ยนานๆเข้ามาทีแล้วคลิกไปเนี่ยเราเลื่อนไปเพื่อจะไปหาตัวแดงใช่ไหมเลื่อนไป30หน้าบางทีก็ไม่ได้นะครับ ก็ตามนี้2เดือนก็ได้แค่28คลิกครับ ส่วนการถอนนะมันก็จ่ายจริงนะครับ ตัวนี้ถอนทั้งหมด38ดอลลาร์นะครับที่ผมได้มานะ ถอนล่าสุดก็คือ วันที่1พฤษภาคมนะครับ ได้มา 5.78 ดอลลาร์นะครับก็ตามนี้ ก็แล้วแต่เดือนนะที่มันได้เยอะได้น้อยนะครับ แต่ว่าช่วงหลังมาคือแทบไม่ได้เลยนะครับเดือนแรกอันนี้ที่ผมคลิกเองล้วนๆนะครับได้มา 8.31 ดอลลาร์นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ได้มา4ดอลลาร์ มันได้หลังๆมาได้ที่ละ2เดือนได้ทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ย เดือนมกราคมนะครับแล้วก็เว้นมาอีก4เดือนถึงได้ถอนก็คือตอนที่ผมเล่นล่าสุดก็คือมกราคมเนี่ยเล่นปุ๊บแล้วก็หยุดไปเลยนะครับเพราะว่าช่วงหนึ่งมัน กุมภาพันธ์ที่ว่าจะอัปเดต PayPal ก็เลยหยุดเล่นไปแล้วก็มาเล่นใหม่อีกทีเดือนมีนาคมนะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยถ้าจะ คลิกได้ก็ต้องใช้มี 2 อย่างนะครับ มี Firefox แล้วก็ Microsoft Edge นะครับ ตัวนี้จ่ายตรงอย่างเดียวนะครับ ก็คือจะถอนเข้าในส่วนของ PayPal นะครับ ก็ตามนั้นสมัครเมลแนะนำให้ตรงกับ กระเป๋าที่เราจะถอนเข้า PayPal นะครับ ถ้าใครไม่มีเนี่ยก็ค่อนข้างน่าเสียดายนะ คือมันถอนเฉพาะ PayPal อย่างเดียวนะครับ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้ในส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ